ครับสำหรับคลิปนี้มานำเสนอกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็มาแนะนำเป็นคีย์บอร์ด Yamaha รุ่น PSRE 413 นะครับ รุ่นนี้เป็นคีย์บอร์ด 61 คีย์นะครับ มีลำโพงในตัวจังหวะในตัวนะครับเสียงก็เยอะมากเลยครับเหมาะกับ เอาไปเล่นไปซ้อมหรือเล่นอาชีพดนตรีเวทีรถแห่ก็ได้นะครับ รุ่นนี้ก็มี bender โยกเสียงให้ด้วยนะครับ มี bender โยกเสียง ครับ ตอนนี้ก็เล่นจังหวะรุ่นนี้ลงจังหวะได้นะครับจังหวะ จากภายนอกนะครับแล้วก็ โหลดจากตัวเครื่องขึ้นมาทางร้านก็ลงให้ถึง30กว่าจังหวะนะครับแล้วก็โหลดจาก คีย์บอร์ดนะครับ ขึ้นมาทีละจังหวะจังหวะ นะครับอย่างเช่นสามช่า Begin Offbeat โบเลโรลูกทุ่งลำเพลินหมอลำนะครับมีให้หมดเลยนะครับลูกค้าโหลดขึ้นมาดึงขึ้นมาจากเครื่องนะครับเล่นทีละจังหวะจังหวะ auto board auto คอร์ดเบสได้นะครับรุ่นนี้ก็แต่งเสียงได้ด้วยนะครับมี volume แต่งเสียงได้ด้วย ครับหน้าจอมีไฟนะครับ auto คอร์ดเบสแล้วเดี๋ยวจะลอง รีวิวสาธิตกันสักหนึ่งจังหวะนะครับเพิ่มเสียงขึ้นได้เลย ส่งได้นะครับ fill in out ได้นะครับรุ่นนี้ auto คอร์ดเบสนะครับ น่าเล่นมากเลยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับหรือจะเข้ามาทดสอบกันที่ร้านเลยก็ได้นะครับผมครับรายละเอียดต่างๆนะครับก็ ติดตามได้ที่ช่องของทางร้านนะครับใต้คลิปนะครับ หรือจะติดต่อเข้ามาทางร้านได้โดยตรงนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงแนะนำกันแบบคร่าวๆนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ